อูเพียครับ นี่ อย่างว่าเขาอูครับ นี่ก็ผักเข็มเห็ดเข็ม นี่ก็โหระพาครับ นี่เลือดครับ เติมไปเลย เลือด อูเพีย ใส่เห็ด ดัง
ขอกราบสวัสดีครับผม
สวัสดีครับมาโอ้เสียงดังกด โอ้เสียงไหมนี่ อ่ะยังรายการยังมือนี่ เขาท่า
มีอันครับหอครับทุกมื้อเลยครับผม
อูเพียครับ
<laughs>
อูเพียครับเนื้อ ไอ้งัวครับกับใส่เลือดเป็นไอ้นี่ใส่เป็นน้ำตกน้ำ ครับครับว่าภาษาครับมื้อนี้มากินข้าวน้ำกันครับเอาภาษาจัด
แซ่บๆครับโอ้ยเพิ่นนะครับ
นี่ครับเขา
กินข้าวกินหยังแหน่กินน้ำนั่นแหละครับลางเทื่อ
ครับ
ครับ
ไว้นี้ครับเอา เดียว
จะไม่ลองสิได้ครับเนี่ย
<laughs> นี่เขาพร้อมมาครับบัดนี้
<laughs> กินนำกันแซ่บๆแล้วครับ
ครับ
คุยเอาโลด
โอ้ โอ้ แซ่บตัวละครับ ช่วงนี้ก็ดิบเนี่ยสุกเนี่ยเนาะมาแล้วเนาะ
แซ่บเลยครับ
ผัก
แซ่บแซ่บอย่าค้านนะครับนี่นะครับผม <laughs> แซ่บขี้คร้านบ่แม่นนะครับ
นะครับ ใส่เห็ดเข็ม ข่าตะไคร้ใบมะกรูดกระเทียมพริก เพีย งัว แล้วก็ พริกพร้อม นี่ครับ
มันมาพิงน้ำแรงของเพชรนะครับ รู้สึกงามเลยครับ
บ่สอนมาสดน้ำผมที่น้ำหน่อย โอ้ยคักขนาด สุดยอดครับ นี่ กินบักเห็ดเค็มค่อยยำง่ายว่าซะ ดังปวดปวดรถนี่มื้อนี่ ครับปุ่มเลย ยำไกลๆไม่มันค่อยดังนี่ นวลยินเสียงน้ำ ไม่ได้แซ่บด้วยครับ
มากินน้ำกันนะครับผม ผมกินแซ่บไปแล้วครับ ให้ผมจัดให้เพิ่น
ไปลาบ ถ้าผมยังผิดพลาด หากินอบไก่ ลาบเป็ด ลาบหมูไม่สั่นนะครับก้อยปลาครับ เบิ่งว่ามันสิได้อีหยังครับ มื้อวันหยุดมื้อสองมื้อนี่ หามีไก่อบปิดคือดีบ่ ถามเบิ่งโรงงานไก่กัน เขาขายโล28 บาท
เหมือนอีสาน
งานเบิด สูตรออกแล้วเลยสะใจ <laughs> เนื้อบ่ได้มันพักหลาย
เออยัง
นะครับ ให้ว่าเรากินของหลายๆก่อนมื้อตัวเราจะทำงานหนักมื้อเดี๋ยวเบิ่ง ลูกน้องมาหลายครับลูกน้องมาแล้วซะ เราจะสำคัญเลยครับมีแต่ผู้มาหาเลยครับ เรา หัวหน้าแก๊งเนี่ย หัวหน้าแก๊ง
ผมคนพิเศษเลยครับ <laughs> ผมคนพิเศษผมก็เลยนะครับผมเป็นหนึ่งละ
โรซาซอยพาเซีครับ
เจ๊ครับซอย
จำเบะ น้ำก็แซ่บ มีบักหอยอยู่ เดี๋ยวตำบักหอย ให้บ่าวโรซ่ากินอยู่ ตำแซ่บๆ กินกับไอ้ ขนมเส้นน้ำ หอยเชอรี่ ย่างดีผมใส่ตู้เย็นไว้ รออย่างไรเรียง มื้อหลัง เย่ กินรายการออกอยู่ครับอ่อมใส่หมูกับบ่าวโรซ่าครับ โอ้ใส่หมูมาอ่อมหขม เอา
ครับน้ำจิ้ม
ใส่ว่ายัดเข้าไป
น้ำลำ
ใส่หมู
จะเป็นยังสินะครับบ่แม่นแนวนะครับเนี่ย
เอาใส่หมูน้ำเอาปอดน้ำเอาม้ามน้ำมา ออมใส่กัน เฮ้ย นี่เขาทาปะ จับด้วยครับ องค์ใจพิสัน
ผมแซ่บบ่ค้านหรอกครับ <laughs> นี่ผมค้านอยู่
มาคันนะครับต้องนอนอย่างเดียวครับ
<laughs> นอนเว้นอย่างเดียวนอนตลอด ผมไปรับประทานตลอดครับ40ว40ไว้นะครับ122คือกฎหมายครับ112
โอ้ ครับ
โอ้ยมันแสบผักแสบแน่เลยพ่อไอ้แม่เลยบัดนี้ <laughs> เอิ้นหาพ่อหาแม่เลย
อยู่ใจนอนดี ใส่เห็ดเข็มน้ำมันค่อย ยำดีเขาว่าจะ
อ๋อ กึดครับ
ลองมึง มันว่ามันกินง่ายดี
นะครับมากินดูสิ เดี๋ยวนะครับ นี่สิ
มันแซ่บเนาะครับเนาะ
ของแซ่บอยู่คนมักครับ
เดี๋ยว มื้อใดมีน้ำกินถ้าผมได้อยู่กับโรซ่าสิเอิ้นมา กินจังซี่แหละครับ อันตอนแรกจะพาเรากินข้าวก่อน เราสิออกศึก
<laughs> ไม่เอาตาก
ก่อนเราสิลงเล่นน้ำนะครับลงเล่นน้ำนะ
<laughs> ว่าไปแล้วครับกัน
ลงเล่นน้ำในแก้วนะครับไม่ใช่หรอก
อันผมไปตรงนี้กัน
ให้เราห้องของก่อน ร่วมกันก็ให้กันหาข้าวให้กันกินไปครับทีมงานเราจ๋า
ไปโตแล้ว ปากว่า ยัน
เอากินก็สองสามคำก่อนพอห้อง ลาพี่น้อง ป่องไกล โอ้ยสุดยอดของอาหาร แซ่บแล้วครับมื้อนี้เราว่าซาถือว่าเต็มที่แล้ว เอาว่าซาสุภาษิตบ่ได้ก็ลาพี่น้องหามีหยังมาบอกพี่น้องเนี่ย เป็นไดเหตุการณ์บ้านการเมืองหรือว่า
ปันนาให้เราด้วยนะครับเราจะออกเรือน พ่อเฒ่าลูกเขยนะครับผม นามูนามังกูยังปันให้ใครไม่ได้พะน้อยยังสันเรา <laughs> อ๋อกล่าวสวัสดีคร
ครับ
บั
ด้วยครับ
<laughs>
โอเคเรียบร้อย วันนี้เฮา